หาอ้วนไม่เจอ ตาเอ๋ <laughs> ทำไมลูกนอนเหรอฮะ มานอนนี่เหรอ อ้วน โอ้โหนอนกอดตุ๊กตา โอ้ยดูทำปากจูๆอ้วนเอ้ยอ้วนนอนกอดตุ๊กตาคนเดียว อ่ะดูนะนอนกอดตุ๊กตา <laughs> ทำไม ยังไม่ตื่นนอนเหรอลูก หืม นะห่างออกข้างนอก <laughs> นอนอยู่ในที่นอนตัวเองมันโยม นอนที่นอนตัวเองรู้สึกว่าขาดความอบอุ่นตลอดนะช่วงช่วงนี้เราเนี่ย นอนกอดตุ๊กตาโยมเอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย เอ้ย นะโยมเอ้ยนะ <laughs> จ้าเอ๋ลืมตาดูได้ลืมตาด้วยเอ้ยอ้วน <laughs> นะก็ นอนกอดตุ๊กตาคนโยม <laughs> ไอ้อ้วนของเรา อืม เมื่อกอดอย่างนั้นนะตุ๊กตาโคงตูดคุณโยมนี่ตุ๊กตาโคงตูดนะในบ้านไม่นอนนะโยมนะนี่ในบ้านของเขา แต่ว่าเขามานอนตรงนี้ นอนกอดตุ๊กตา สบายสบายไอ้อ้วนของเรา ไหนดูปากดูปากจูๆดู อ้วนเอ้ยน่ารักจังเลยนะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆญาติโยมนะ นะขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่าน เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเด้อ สาธุ อ๋อทำปากอีกแย่ทำปากแบะๆอีกแล้ว ชิวๆ เอ้ย
กี่ขวบแล้วนะตัวเนี้ย
ไม่รู้มาอยู่กับเราได้สี่ปี
สี่ปีเนาะ
เนี่ยไม่กินเปลือกอะ
เออมันไม่กินเหรอเอ้าแกะเปลือกหน่อย เฮ้ย เร็วแกะเปลือกหน่อยเร็ว
ขายเมล็ดไปนะ
เออ แกะเปลือกหน่อย
ไข่ด้วย ไหนย่อยไหม
เขาให้ติมไปกระชากคอเสื้อเขา
เหรอ อ๋อ
อ้าว
มันไม่จับไอติมเหรอ แต่ว่าจับมือเขาไอ้นั่นเขา
ฮะ มันก็คงแบบอารมณ์ไม่ดีมันหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจารย์
วันไหนวัน
ดูแล้วอายุเยอะแล้วล่ะจะอยู่กันนานแค่ไหน
นั่นเลย ไหนทำปากแปะๆดิ
อยู่ไม่ได้
อ่า
เออนี่นี่อาจารย์อาจารย์ผมไปบ้านอาจารย์โอเล่ ฮะ
เดี๋ยวปากอีกเจ็ดออก
เหลือแค่กระต๊อบ
อ้วน
เหลือแค่กระต๊อบไว้เหรอ
อืม สบายสบาย โอ้สงสาร <laughs> สงสารลิงน้อยจังวะอ้วนนั่งกอดวะ อืม ไหน เจ้าครับ เอ้ย อ้วน กินไหมลูก กินไหม ไม่เอาเหรอ ไม่อิ่มเหรอ อาการเป็นยังไงลูกบอกพ่อดิ <laughs> วันเอ้ย ไม่มีใครเกาให้หรอก